เรามาดูกันครับ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา มาขุดได้กี่ตัว พารันว่าได้เยอะไหมนี่
เอาเอาน้ำใส่ก่อนจ้า
เดี๋ยวผมไอ้ไปเอาอยู่ไอ้
น้ำน้ำน้ำ
มีเย็นนะก็เอาน้ำในถัง
ห้องกระจายไม่เห็นที่สาย
โอ้ยก็จะตายอยู่
ห่อนล่ำคนยุบได้
โคนไม่ทำที่โคนกุ้ง
ว่าจะห้องที่ตรงไหนห้องคนไหน
พอใครเลยไอ้
ดูผลงานที่ผ่านมา หลังจากที่ไปขุดมาครึ่งชั่วโมง
ผมที่ผม ที่ตาปอมที่ตาปอม ตายหมด
ไปคืน
ปาลันบอกไปขึ้น โอ้
ที่เข้ามาเปิดเข้ามา
นะครับ
ส่งตัวบาทมานับเอง ขายเฉพาะพื้นที่บ้านเราเชียงรุ้ง
โอ้ นี่เห็นไหมครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตักมา
นี่ผลงานวันนี้นะครับ ครับ หลังจากเลิกงาน ก็ได้พอประมาณนะครับ ฮายะชาแนลแค่นี้พอนะครับ ขอบคุณครับ